สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ไม่ได้มีความรู้ หรือว่าการแก้ปัญหาเรื่องโรคทุเรียน อะไรในคลิปนี้นะครับ แต่วันนี้พามา ชมทุเรียนที่กำลังได้รับความนิยม กันเยอะทางภาคอีสานนะครับ ก็คือ ทุเรียน สายพันธุ์มูซันคิงครับ ในสวนของผมก็ได้ทำการนำมาเสียบข้างไว้ สองต้นครับ ก็ไม่ได้ อนาคตก็ไม่ได้ไว้ขายนะครับ ก็ ไว้ทานนะครับ บอกกล่าวกันนะครับว่า ทุเรียนมูซันคิงเป็นทุเรียนที่มีเนื้อค่อนข้างที่อร่อยที่สุด ผมก็เลยหามาไว้สองต้นนะครับ ซึ่งทุเรียนมูซันคิงต้นนี้ก็อายุ หนึ่งปีเห็นจะได้แล้วนะครับ ก็เป็นการเสียบข้างครับ นี่คือ แผลเสียบข้างนะครับ ยอดนี้ผม ได้ เป็นยอดกิ่งข้างนะครับ กิ่งข้างโดยแท้นะครับ ก็คือตอนไปหายอดพันธุ์มาก็ได้เอา กิ่งข้างแบบนี้เลยนะครับ มาทำเป็น ยอดที่เสียบครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับตอนนี้ผมก็ ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ ปล่อยเขา ไปตามธรรมชาตินะครับ ดูใบ ค่อนข้างสวยครับ มูซันคิงเสียบข้างครับ มีสองต้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ครับต้นนี้ก็คือ มูซันคิงอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ผมวาง ปลูกวางตำแหน่งไว้คู่กับทุเรียนหมอนทองนะครับ ซึ่งหมอนทองก็เป็นกิ่งข้างเช่นเดียวกันครับมูซันคิงต้นนี้ก็ เป็นกิ่งข้างเช่นเดียวกันครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับมูซันคิง ก็ฉีดพ่น ไม่ค่อยได้ฉีดพ่นยา ฆ่าแมลงนะครับมูซันคิง ก็ไม่เห็นมีแมลงเข้ามา ทำลายนะครับ เป็นทุเรียนที่ ทนต่อโรคและ แมลงครับ แตกยอดสวยมากครับ มูซันคิงต้นนี้กิ่งข้างครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชม เพลินๆกันนะครับสำหรับ ทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงครับ คลิปหน้าก็ จะมีเรื่องการแก้ปัญหาทุเรียนมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม สวัสดีครับ